มีการโยกย้ายสถานที่การทำงานเปลี่ยนทิศที่มันเป็นจากเดิมไป มันจะเป็นการเริ่มต้นของธุรกิจการงานที่ดี ราศีตุลของเดือนธันวานะครับ การงานที่ดีนะครับ การเริ่มต้นหนทาง การทำงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ธุรกิจอะไรใหม่ๆ งานที่เรากำลังทำอยู่นั้นนะครับ มันจะให้ความสำเร็จความก้าวหน้า มันจะมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน มีการโยกย้ายสถานที่การทำงาน จะเป็นไปในทางที่มีความเจริญก้าวหน้านะครับ มีความสำเร็จในเรื่องของการงานไปในทางที่ดี หรือทำงานแล้วอยู่ตรงมุมนี้มันไม่ค่อยจะดี มีการโยกย้ายโต๊ะที่ทำงานหันหน้าทิศทางต่างๆ เปลี่ยนทิศที่มันเป็นจากเดิมไป มันจะเป็นการเริ่มต้นของธุรกิจการงานที่ดีของราศีตุลนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ มันจะไม่ได้มีการใช้สอยเรื่อยเปื่อย แต่มันจะหมดไปกับการลงทุนการเริ่มต้น เช่นการซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการเพิ่มมูลค่าเงินของเรา ช่วงนี้จะดีสำหรับการเงินของราศีตุลนะครับ ความรักคนโสด คนที่เจอคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ให้ระวัง หรือคนโสดจะได้กลับมากระคบรักกับคนเก่า คนที่เลิกลากันไป อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะเขาอาจจะกลับมาทักทาย ก็อยู่ที่เราว่าเราจะคุยหรือไม่คุยพิจารณากันไปนะครับ ถ้าคนอยากจะเจอคนเก่าอยู่ มีสิทธิ์ได้เจอ และมีเทคนิคหนึ่งสำหรับราศีตุล ถ้าใครคุยกันในช่วงนี้ จะมีการใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้น มันจะมีการคุยกันเรื่องการแต่งงาน การมั่นหมายแน่นอนสำหรับราศีตุลครับ